แดนน้ำสามแม่ ล่องแปขี่จ๊าง แอ่วอ่างแม่งัด กาดนัดแม่มาลัย โป่งเดือดใหญ่ล้ำค่า หมอกฟ้าห้วยน้ำดัง มนต์ขลังเมืองแกน ท่องแดนถ้ำบัวตอง
สวัสดีเจ้า น้องจื้อนางสาวฐิติชญา สุวรรณคีรี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนแม่แตงเจ้า
ปออู้เถิงแม่แตง กู้คนกึ๊ดเถิงอะหยังกั๋นกาเจ้า ก็คงจะเป๋นวิว ธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมตี้อุดมสมบูรณ์ แม่นก่อเจ้า อย่างวันนี้น้องก็จะปากู้คนมาผ่อมิติตางสังคม ระหว่างคนกับจ๊างตี้อยู่ฮ่วมกั๋นอย่างมีความสุข จ๊างเป๋นสัตว์กู้บ้านกู้เมือง ตี้ไหนมีจ๊างตี้หั้นก็อุดมสมบูรณ์ อย่างตี้แม่แตง ถ้าอู้เถิงจ๊างก็ต้องกึ๊ดเถิงแก่งกืด หรือว่าต๋ำบลกืดจ๊างเจ้า เพราะว่าต๋ำบลนี้เปิ้นมีจ๊างนักตี้สุดในแม่แตงละเจ้า แล้วเฮามาผ่อกั๋นว่า คนตี้นี่เปิ้นมีความสัมพันธ์กับจ๊างอย่างใด คนตี้นี่เปิ้นเลี้ยงจ๊างแบบวิถีธรรมชาติ เชิงอนุรักษ์ มีอาชีพหลากหลายตี้เกี่ยวกับจ๊าง บ่ว่าจะเป๋นขี่จ๊างชมธรรมชาติ โชว์ก๋านแสดงของจ๊าง แล้วก็แหมนึ่งอาชีพตี้บ่น่าเจื้อ นั่นก็คือ คนตี้เอาขี้จ๊างหรือมูลจ๊างมาทำเป๋นกระดาษสา ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกั๋นเลยเจ้า มูลช้างดูเหมือนว่ามันจะไม่มีประโยชน์อะไร แต่คนที่นี่มองเห็นประโยชน์ของมันค่ะ เราจะนำมูลช้างมาทำเป็นกระดาษสาค่ะ โดยขั้นตอนแรกในทุกๆ เช้า เราจะไปกันที่โรงช้างเพื่อไปเก็บขี้ช้างหรือมูลช้างกันค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้พาทุกคนไปเก็บมูลช้างที่โรงช้างมา ขั้นตอนต่อมาเราก็จะนำมูลช้างเนี่ยมาแยกเศษหินเศษไม้ที่แข็งออกนะคะ เพื่อที่เราจะได้นำเอาไปต้มนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาล้างมูลช้างกันเพื่อนำเศษดิน เศษทราย หรือว่ามูลช้างที่มันสกปรกออกนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็เป็นขั้นตอนการต้มมูลช้างค่ะ เพื่อที่เราจะได้นำมูลช้างเนี่ยทำเป็นกระดาษสา
โดยในการต้มเราจะผสมกระดาษสา 5 ก้อนและขี้ช้างหรือมูลช้างอีก 10 ก้อนค่ะ
ขั้นตอนต่อมาเราก็จะนำน้ำที่ต้มไว้มาผสมกับน้ำเย็นค่ะ จากนั้นเราก็นำเฟรมมากองใยกระดาษเพื่อที่กระดาษจะได้เป็นแผ่นค่ะ
จากนั้นเราก็นำกระดาษไปตากแดดไว้ให้แห้งค่ะ พอตากแดดเสร็จเราก็จะได้กระดาษสาขี้ช้างหรือมูลช้างแบบนี้เลยค่ะ พอได้กระดาษสาที่เป็นแผ่นแล้ว เราก็จะส่งออกต่อให้ชาวบ้านแถวนี้ ได้ไปแปรรูปทำเป็นกรอบรูปค่ะ พอได้ผลิตภัณฑ์แล้ว เราก็จะนำกรอบรูปไปขายให้กับชาวต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวค่ะ
และนี่ก็เป็นความสมบูรณ์บนความสมดุลของคน สัตว์ และป่าที่อยู่ร่วมกัน ต่างฝ่ายต่างพึ่งพา พึ่งพิง อิงอาศัยซึ่งกันและกัน ก่อให้เกิดความสัมพันธ์ทางสังคมที่หลากหลาย เป็นเสน่ห์ที่น่าหลงใหลและน่าเยี่ยมชมเหมือนทุกวันนี้